เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมเอเคนะ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Blue Archive กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็หลังจากที่จบอีเวนต์อีวานคาปูลูไปนะครับ ก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์ใหม่มานะครับ ไม่ใช่อีเวนต์สิ เป็นตู้ใหม่นะครับผม ตู้ของอาซึสะนะครับกับฮานาโกะนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่ามีตู้เพิ่มเมทฮิบิกิด้วยนะ แต่ว่าไม่สนใจนะครับผมถามว่าอาซึสะผมอยากได้ขนาดนั้นไหมเฉยๆนะครับเฉยๆรอว่ายน้ำดีกว่า แต่ว่าเราก็จะมาเปิดเอาเรื่องเอาชัยกันสัก 3 รอบพอนะครับผม3 multi พอเป้าหมายคือผมอยากได้นี่นักเรียนโรคจิตคนนี้นะครับโรคจิตโรคจิตมากนะครับ อยากได้สุดๆนะ เพราะนั้นเราต้องคว้านักเรียนโรคจิตคนนี้มาให้ได้นะครับผมแต่ว่าน้องเป็น2ดาวนะก็น่าจะออกง่ายอยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเพชรเนี่ยแจกค่อนข้างเยอะนะครับผมแม้จะเป็นช่วงที่ไม่มีกิจกรรมอะไรนะครับ แล้วก็มีการอัปเดต story ใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ บทที่ 14 นะครับผมเดี๋ยวขอลองเข้าไปแวะสักเล็กน้อยได้ไหมอ๋อไม่ได้นะครับ ต้องดูในเรื่องก่อนนะครับผมแม่ผมอยากจะรู้จริงๆว่าอู้แต่ว่ามีแจกอีโอลิด้วยนะครับถือเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวมาเปิดกาชากันดีกว่านะครับผม3รอบพอนะครับผม3รอบพอ เป้าหมายของผมคือฮานาโกะหรือไม่ก็ม่วงสักตัวหนึ่งจะดีมากนะครับผม โอเค ไปลุยกันเลยนะครับ มาตีแรกนะครับผมไม่ skip นะ เพราะว่าดูยังไงก็รู้ว่าเกลือ อุ๊ย เอาวะ เอาวะ มันไม่เกลือวะ งั้นก็ขออาซึสะละกันมาตีแรกออกเลยมันก็บ้าไปหน่อยปะใช่ไหมตัวเดียวนะครับ แต่ขอฮานาโกะก่อนอะ
ごきげんよ
ขอฮานาโกะมาก่อนนะครับผม
う。小さいからって舐めない。
ตัวที่ 2ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 สีทองฮานาโกะไหม
怪我をされた方はいらっしゃいますか？会えて嬉しい。
ไม่ใช่ ตัวที่ 5ตัวที่6ฮานาโกะไหม
説明や解説が給食部の風花です。
ไม่ใช่ ตัวที่ 7 ตัวที่ 8ป่ะ
自警団任務の延長ですね。
สีอ๋อยัง
じゃーん、
ตัวที่9 นะครับผมสีลุงของเรานะ
ついに登場。
ไป เป็นใครเอ่ย เฮ้ย เกน่าแล้วแต่นายท่านเลยค่ะ โอ้ว้าว
もともと私の主は
เฮ้ยคาริน เอาเลย
そのもの。
เอาเลย ผมอยากได้มากนะครับ
給食部の風花です。
โอเค ได้ฟูกะเอ้ยเอา
食べたいものがあったらいつでもおっしゃってください。
ครับคารินผมเอานะ เพราะว่าเป็นตัวที่เก่งมากในPVP นะครับผม คือผมโดนคารินเนี่ยยิงตายมาหลายรอบแล้วนะครับ เพราะนั้นจะได้แก้แค้นพวกมันสักที <laughs> มาตีที่2ก็น่าจะเกลือนะผมรอบนี้เดี๋ยว skip แล้วกันนะฮะ skip ตรงนี้เลยโอเคเกลือทองมาเยอะๆจะได้ลุ้น3ตัวนะครับ
条件はクリアされました。
<coughs> ไม่ออกนะครับผม6 <coughs> เกลือ
移植研究会のあかりです。
นะครับผม skip เลยละกันไหนๆก็ไหนๆละ
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
โอ้ไม่ออกว่ะ
いくらでも協力します。
ไม่ออกเลยนะครับไปลุย <coughs> เอ้ยเกลือไปดิเกลือไปดิ โห3ตัวอีกแล้ว skip เลยแล้วกันนะครับ
ミレニアム学園、音瀬こたま。
เฮ้ยไม่ออกเว้ยถามจริง
先生の声が聞こえたので、
อ่ะมาเปิดอีกอันนึง
ここに来ました。
เปิดอีกอันนึงต้องได้ฮานาโกะผมอยากได้ฮานาโกะนะครับ บึ้มเขาอู้ม่วงว่ะถ้าม่วงก็ อาสึสะไปเลยละกันคือถามว่าแบบทำไมผมเห็นม่วงผมไม่ค่อยดีใจนะเพราะว่าแม่งชอบเกลือนะครับผมก็เลยไม่ค่อยดีใจอะไรเท่าไหร่นะ
白衣の天使があなたを。
เกลือนะครับผม
自警団任務の延長ですね。
เกลือ
ごきげんよ
เกลือ
う。あ、
เกลือ
ゲヘナ学園、
เกลือ
自警団任務の延長ですね。
เกลือ โห
怒ってないから。
มา ม่วงครับ
お、
โอ้โห
私のことを探してくれてたの？
มึงให้ตัวใหม่กูก็ได้นะ
一緒に美味しいもの食べに行こうよ。
เฮ้ยได้แล้ว โอเค อย่างน้อยก็ได้ฮานาโกะนะครับผมโอเคผมถือว่า4รอบเนี่ยคุ้มเพราะว่าอะไรผมได้ฮานาโกะกับคารินนะครับผม2ตัวที่ ผมอยากได้นะครับผมอาซึสะไม่ออกนะน่าเสียดายนะครับแต่ผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเกมมันกระโปงนะมันต้องมาทรงเนี้ยแหละ เลยไม่ได้คาดหวังนะครับไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังนะฮะ โอเคประมาณนี้กันสำหรับ part นี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ